สวัสดีนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะที่รักนกเขาใหญ่นะครับผม เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับผม ที่ผมมาจากบ้านเสี่ยบอยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ ในนกเสียงใหญ่มากนะครับทั้งสองตัวนะครับผม มาเมื่อคืนนี้ หลงคารมนะครับบ่าวเกศไปบอกว่านะครับ นกเสียงใหญ่นี่มัน เขาบ่ฮิตบ่เล่นกันนะครับผมเสี่ยบอยเพิ่งก็ได้ใจออกนะครับผม <laughs> ผมว่าส่วนมากคนจะชอบนะครับ นกริ้วนะครับ นกคู่อ่างอะไรประมาณที่ว่าหายากนะครับ เสี่ยบอยเพิ่งก็ได้ <laughs> เอาเสียงใหญ่ไปน้ำแนวนะครับผมครับเสียงใหญ่เนาะ นะครับ เบิ่งตัวตนนะครับผมว่าเป็นตัวแบบไหนนะครับ โอ้โหครับผมตัวตนครับ ลายปีกแตกคู่เส้นนะครับ เบิ้งครับเบิ้ง ระดับนกบ้านเสียนะครับผม ลายปีกแตกคักขนาดเลยครับ ตัวนี้นะครับสีมีอนาคตนะครับ ลายปีกแตกงามนะครับ แตกตลอดเลยครับผม ครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งครับ หลงคารมบ่าวเกศนะครับ บอกว่า นกเสียงใหญ่มัน เขาบเล่นนะผมว่านะครับผม เป็นนกหนาวสั้นหนาวเดินหาผมบอกครับขนพองตลอดเลยครับนกตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ท่านไหนมีแววแบบไหนครับผมตัวนี้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ อนาคตแน่นอนแล้วครับนี่ นะครับ อาจารย์ท่านไหนจะปิดนะครับ ผมผ่าสีเขียวนี่ครับผม ลายคอแตกความด้วยครับลายคอกับแตกนะครับลายปีกแตกง่ามอีกต่างหากนะครับ อาจารย์ท่านนี้จะปิดนะครับ15แดงนะครับ ผมไห่ส่งไปทั้งกงเลยครับผม ส่งไปทั้งกงนี่เลยครับผัน15แดงเนาะ พอสิปิดนะครับ อาจารย์สนใจนะครับ ลายคอแตกนะครับ หน้าอกก็เป็น นกหมานะครับคล้ายๆว่าหน้าอกมันสิเป็น นะครับ นี่ครับ มันสีคล้ายเป็นยศน้ำนะครับ ผมหน้าอกครับ แล้วก็ลายคอแตกนะครับ ผมแตกนะครับ นะครับ ที่สำคัญลายปีกแตกเบิดคู่ใบนะครับ แตกทุกใบ ใบขี้เหล็กใบใหญ่ใบน้อยแตกเบิดนะครับ นะครับ อาจารย์ท่านไหนอยากปิดนะครับ ตัวนี้ผมส่งให้เลย 15 ใบแดง รวมกรงมาเลยครับ ใส่กรงมาเลยครับผม ทั้งนกทั้งกรงเด้อครับเด้อ นะครับ ตัวนี้บ่ปานใดแล้วครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ยังแบบตื้นๆ อยู่ครับผม เป็นนก แต่ว่าลายคอเป็นแถวนี่แบบนี้ ผมว่าสิเป็นนกคารมนะครับ ตัวนี้ จะมีคารมนะครับ นี่ครับ นกบ้านเสี่ยบอยเด้อครับผม อันนี้กรงตัวนี้เป็นกรงสองคู่อ่างตลอดนะครับ เปลี่ยนกรงมานะครับ กรงนะครับ นี่ครับ ได้มาสองตัวนะครับ แล้วก็ได้ริวตันตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เป็นคู่อ่างครับ คู่อ่างมีอาจารย์จองไปลพบุรีแล้วครับผม ติดไว้แล้วเนาะนะครับ เพิ่งหัวไหล่นะครับ หัวปีกแตกงามนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจตัวนี้เด้อ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ 15 ใบแดงครับ รวมกรงให้กรงมาเลยครับผมนะครับ เพื่ออาจารย์ท่านได้สนใจนะครับผม เนาะ นะครับ นกบ้านอาจารย์บอยนะครับผม อาจารย์บอยหลงกลนะครับ หลงกลบ่าวเกศนะครับผม <laughs> นะครับ แนะนำตัวนี้เด้อครับผม นี่ครับ 15 ใบแดงนะครับ ผมส่งให้เลยนะครับผม มื้ออื่นนะครับ บ่าวเกศก็ขอบคุณอาจารย์นะครับ ทุกท่านนะครับที่นะครับ เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมในการทำคลิปนะครับ ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับผม เพื่อที่บ่าวเกศจะได้หานกนะครับ ดีๆ สวยๆ มาแบ่งให้อาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ยังบ่รู้จักบ่าวเกศเนี่ย ก็ฝากกดติดตามนะครับผมเนาะ ครับผม สวัสดีครับ